สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ช่องนี้ไม่ซื้อนะครับ ให้ความรู้เพียงอย่างเดียวนะครับ ในคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาให้ความรู้นะครับ เป็นเหรียญหนึ่งบาทในสมัยรัชกาลที่เก้า ห้าอันดับราคาแพงนะครับ ก็ตั้งใจชมคลิปให้จบคลิปนะครับ จะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆจากทางช่องของเราที่นำมาฝากนะครับ แน่นอนครับ ถ้าพูดถึงเหรียญชนิดราคาหนึ่งบาทในสมัยรัชกาลที่เก้าแล้วนะครับ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปอยู่ณขณะนี้นะครับ อันดับแรกที่นึกขึ้นได้ หรือว่าคุ้นเคยดีก็คงจะเป็นเหรียญหนึ่งบาท รุ่นที่ยังถือว่าผลิตออกมายังไม่นานนะครับ และก็ณปัจจุบันนี้ก็ยังใช้จ่ายหมุนเวียนอยู่ในระบบอยู่นะครับ หลายๆคนก็คงจะมีหรือว่าพบเจออยู่ทุกวันนะครับ ก็จะเป็นเหรียญหนึ่งบาทรุ่นใหม่ๆแบบนี้นะครับ ที่ผมนำมาเป็นตัวอย่างเพียงหนึ่งเหรียญนะครับ แต่เหรียญห้าอันดับราคาแพงในเหรียญหนึ่งบาทรัชกาลที่เก้า ความรู้ในคลิปนี้นั้นจะเป็นแบบไหนรุ่นไหน อย่างไรก็คอยรับชมนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ ชมเลยครับ อันดับที่หนึ่ง เหรียญหนึ่งบาท ปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม นะครับ เป็นเหรียญบล็อกตัวอย่างนะครับ ณ ปัจจุบันนี้มีราคาซื้อขายในกลุ่มนักสะสมอยู่ที่ เหรียญละ ห้าแสน บาทนะครับ ถ้าสภาพสวยๆนะครับ อันดับที่สอง เหรียญหนึ่งบาท ปีพศสองพันห้าร้อยห้า เป็นเหรียญบล็อกตัวอย่างนะครับ ณ ปัจจุบันนี้มีราคาซื้อขายในกลุ่มนักสะสม เหรียญละ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะครับ ถ้าสภาพสวยๆนะครับ บล็อกตัวอย่างนั้นก็สังเกตไม่ยากนะครับ ปลายมงกุฎนั้นจะชี้ตรงยอยักษ์นะครับ อันดับที่สาม เหรียญหนึ่งบาท ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสอง ที่ทำมาจากเนื้อทองคำแท้ๆนะครับ มีราคาเหรียญละ หนึ่งแสน บาทนะครับ ถ้าสภาพสวยๆนะครับ อันดับที่สี่ เหรียญหนึ่งบาท ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ที่ทำมาจากเนื้อทองคำนะครับ มีราคาเหรียญละ เก้าหมื่น บาทนะครับ ถ้าสภาพสวยๆนะครับ อันดับที่ห้า เหรียญหนึ่งบาท ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ที่ทำมาจากเนื้อเงินนะครับ มีราคาเหรียญละ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ เหรียญหนึ่งบาท ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ที่ทำมาจากเนื้อเงินนั้นสังเกตไม่ยากนะครับ น้ำหนักจะหนักกว่าเหรียญรุ่นเดียวกันปีพศเดียวกันนะครับ และก็ขอบของเหรียญนั้นก็จะหนากว่าเหรียญรุ่นเดียวกันปีพศเดียวกันนะครับ